สวัสดีคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋า สวัสดีคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าวันนี้อยู่กับเอ็มเจ้าของร้านกระเทยขายทุกอย่าง วันนี้กระเทยมาแนะนำคอลลาเจนที่กระเทยกินแล้วขาว กินแล้วปังกินแล้วเวอร์ดีมาก มีคนทักว่ากระเทยขาวมาก คุณลูกค้าจ๋า เป็นคอลลาเจนตัวนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวกระเทยจะขึ้น2จอให้นะจ๊ะ คอลลาเจนตัวนี้1กล่องอยู่ที่390 บาทคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าฟังดีๆนะคะ1กล่อง390 บาทค่ะ3กล่อง 1,150 บาทบวกแก้ว1ใบ นะจ๊ะซื้อ3กล่องแถมแก้ว1ใบคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋า3กล่องบวกแก้ว1ใบ 1,150 บาทนะจ๊ะ3กล่อง 1,150 บาท1กล่อง390 บาทคุณลูกค้าจ๋า คุ้มไหมคะคุณลูกค้าคะซื้อ1กล่อง390แต่ถ้าซื้อ3กล่อง 1,150 บาทและก็แถมแก้ว1ใบ และ2กล่องเราก็ขายนะคะ2กล่องก็ขายนะคุณลูกค้าค่ะ1กล่องอยู่ที่390 บาท2กล่อง780 บาท3กล่อง 1,150 บาทแถมแก้วปั่น1ใบนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋า5กล่อง 1,860 บาทคุณลูกค้าจ๋าและ10กล่อง 2,700 บาทส่งฟรีไปเลยจ้ะส่งฟรีไปเลยจ้ะซื้อ5กล่องกับ10กล่องส่งฟรีจ้ะ1กล่อง2กล่องหรือ3กล่องไม่ส่งฟรีค่ะลูกค้าแต่แถมแก้วนะคะแถมแก้วแค่2กล่องกับ3กล่องคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋า ใครอยากได้แล้ว CF ค่ะใครอยากได้แล้ว CF เลยคุณลูกค้าจ๋าของดีแบบนี้คอลลาเจนดีต่อสุขภาพแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วคุณลูกค้าจ๋า สั่งซื้อเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะมีปู่ย่าตายายใครอยากกินบำรุงสุขภาพบำรุงหนังผิวหนังหน้านะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะสั่งเลยค่ะอย่างงกเงินนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ